ครับ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เวลา สิบสาม นาฬิกาโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็ดูน้ำที่แม่น้ำลำตะคองนะครับ ไหลเข้าอำเภอสูงเนินนะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ครับ ตอนนี้เวลาบ่าย โมงกว่าๆนะครับ ที่ แม่น้ำลำตะคองสะพานดำ เลยสถานีรถไฟสูงเนินนะครับ มาดูมวลน้ำนะครับ วันนี้รู้สึกว่าค่อนข้างจะสูงนะครับ จากฝนตกพายุโนอึลเข้ามา สองวันสองคืนแล้วที่ฝนตกอำเภอสูงเนินของเรานะครับ ก็ท่านที่อยู่ริมลำตะคองนะครับริมแม่น้ำลำตะคองก็ระมัดระวังเก็บของขึ้นที่สูงด้วยนะครับ เพราะว่า มวลน้ำรู้สึกว่าจะเยอะนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูจุดต่างๆของแม่น้ำลำตะคองในเขตเทศบาลตำบลสูงเนินอยู่ที่สะพานวัดใหม่อัมพรนะครับ ดูสายน้ำลำตะคองนะครับ จึงตอนนี้น้ำมวลน้ำรู้สึกว่าจะ ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ก็ ใกล้ กับ สะพานเต็มทีแล้วนะครับ คือน้ำที่ไหลมาจาก แม่น้ำลำตะคองนะครับ เข้ามาเขตอำเภอสูงเนินของเรานะครับ อยู่บริเวณท่ายะเบ้านะครับ น้ำก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ไหลผ่านชุมชนสว่างแสงธรรมธรรมสถานนะครับใกล้ๆกับ ศาลเจ้าอำเภอสูงเนินนะครับ ตอนนี้มวลน้ำก็รู้สึกว่าจะเยอะพอสมควรนะครับ ฝนตกลงมาอีกก็ระมัดระวังนะครับสำหรับน้ำ ที่ไหลค่อนข้างเยอะนะครับ